เลขปูให้หน่อยคู่เด้บ่บ่ได้หลายที่ผู้ทุนหน่อยอะ
บ่
จัดได้ที่ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบ
บ่
อ่าเลขปูหน่อยนะ
อืมนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปฟังนำกันเนาะพี่น้อง
ให้หน่อยละให้หน่อยละก็แม่น
บ่
ให้หน่อยแล้วก็แม่นจับคู่ถืออีกสองงวด
อ่า
ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมมาพบมาพอกับดอนล่ามื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะครับมื้อนี้ดอนล่าได้เดินทางมากับเจ๊แดงเดือนสกาวนะครับแล้วก็พ่อเพชรพารวยพี่น้องนะครับมาตามตัวเลขแนวทางเลขเด็ดเลขเด่นพี่น้องนะครับผมมางวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผมเลยบ่ทันได้ฮู้ที่มาที่ไปของตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวสิไปถามพ่อเพชรเบิ่งกันแล้วกันนะครับว่า ที่มาที่ไปเป็นจังไดนะครับ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
เอา โอ้ยรถถามหาอยู่ว่าเจ๊คือบ่ลงเจ๊คือบ่ลงรถ
เจ๊แดงเราขึ้นเราขึ้นไปแล้ว
ครับ เป็นจังไดคือได้มานี่ครับผม
ว่ามันบ่ลงรถ
เป็นจังไดคือได้มานี่
ได้มานี่แล้วข่าวลือเนาะ
ดื้อคักดื้อแน่เลย
ลือคักแล้วเรียกปูเขาคงวัดได้มาตามนี่
ค่ะ
บ่เห็น
บ่ครับ มาตามจังหวัดละพ่อเพชรนี่
สอง
งวดที่สองบ่ครับ
นี่งวดนี่งวดที่สามอ่ะ
งวดที่สามแล้วแมันบ่ครับนี่
อ่างวดที่สาม
เอานะครับ พี่น้องมื้อนี้ดอลลาร์กลับมาเป็นงวดแรกนะครับผม
เนาะ สิเป็นจั่งใดเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปฟังน้ำกันกันแล้วกันเนาะ
หาบ่เห็น เลขปูให้หน่อยคู่เด้บ่บ่ได้หลายที่ผู้ทุนหน่อยอะ
บ่
จัดได้ที่ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบ
บ่
อ่าเลขปูหน่อยนะ
อืมนะครับ ผม เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปฟังน้ำกันเนาะพี่น้อง
ให้หน่อยละให้หน่อยละก็แม่น
บ่
ให้หน่อยแล้วก็แม่นจับคู่ถืออีกสองงวด
อ่า
ครับผม
งวดแรกสิมาเจเดือนสกาวสิเป็นจั่งใด
เอา
เลขปูนี่เลขปูนี่เข้าทุกงวดเด้
บ่
เลขปู่เขาทุกงวด
เข้าทุกงวด
ค่ะ
เบิ่งมีแต่ปูเฮ็ดคนเดียวน่ะปูอยู่องค์เดียว
อ๋ออยู่องค์เดียว
อืม
อ่ามีแต่ปูหาเงินซื้อเฮ็ดเองสร้างเอง
นะครับผม
อ๋อค่ะ
เอานะครับผม
ที่ตาม
เดี๋ยวไป
ปูอัน
ฟังไปชมแนวทางตัวเลขเลยพี่น้อง นะครับผม
เพราะว่าปูยกถังน้ำบ่ได้มื้อนั้นก็มายกให้ปูปูยกบ่ได้
บ่บอกออกมา
ตก
เดี๋ยวน้ำซื้อด้วยสุดตาหลายเลย
นั่นล่ะ
ยี่สิบเออ
ซื้ออยู่แต่ว่า
อืม
ก็มื้ออันมื้อนั้นนั่น
เออ เอามาส่ง
ปูยกถังน้ำ
มันยกขึ้นได้นี่บ่ได้
หลุดมือแหม
ครับ
หลุดมือถังแตกเลย
กุฏิเป็นกุฏิแบบโบราณนะครับพี่น้อง
มันมีตู้เย็นอยู่
อ๋อเดี๋ยวมา
บ้านนี้เอาออกเทื่อหน่อยออกเทื่อละครึ่งขึ้นได้
มันมีตู้เย็นอยู่
เดี๋ยวมารอบหน้า
อยู่ดอก ให้มันถือเลยทุกวันจะมา
ค่ะ
ครับผม
เลยเขาสะกอนจังมาเลย
เออเลขของทุกวันครับมัน งวดนี่คู่ก็ได้หนึ่งสองสาม
ปูขึ้นเราเรียบร้อย
ครับผม
อย่าฝ่าเด้อปูเลขติดบ่
เออเออ เลขติด
กราบนมัสการครับปู
เออ
ครับ
ดอลล่าร์ผ้ารวยกับ
ดอลล่าชาแนลครับผม
อ่า บ่
ดอลล่าชาแนล
ครับ
อันนี้ช่องเดือนจะกาว
อืม
ค่ะเดือนจะกาว
มีแต่ลูกชายแต่ว่าอยู่สว่างมีคนหนึ่งนะไปถามมันเจ๊แดงว่าว่าว่านะ
บ่ค่ะ
มันจะผลมันรู้จักมันฮอดพอเขาอันนี้มันก็หู้
อ๋อพ่อ
แต่นี้เสียงพอแล้ว
เพชรพารวย
มาถาม
อ๋อ
<laughs> ว่านี่ครับ
พอใจดีครับ
อายุบ้านเออน่ะเออพอจะดี ทุดไอออกเจ็ดสามนั่น
ตอน นมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่
อ่า
ค่ะ
พอ
เป็นจั่งใดอั่นงวดนี้ปู่เป็นเลขสูตรบ่เลขฝันเลขหยังค่ะ
เลขสุดนั่นล่ะเลขสิบนี่ล่ะเลข
เลขคำนวณ
อ๋อเลขคำ
คำนวณนี่ล่ะเลขคำนวณนี่ล่ะอืม
ค่ะ
ได้เท่าละจักตัวค่ะ
สามตัว
สามตัวบัดนี้มาจับคู่บ่
อ่า มาจับคู่งวดนี้เบิ่งหันบ่เข่าเลยเด้
สามตัว สามตัวนี้มาวนเอาบ่ค่ะ
มึงบ่เข่ากันน่ะ ฮะ
ค่ะ
สามตัวนี้มาวนจับคู่บ่ค่ะ
เออมาจับคู่ได้จนมาจับไปใส่ตัวอื่น
จับคู่เป็นหก หก
ค่ะ
เด็กมันขันมันมาน้ำกันปูบ่ถือก็คือ
อ๋อ
เลข
อืม ค่ะ
มันบ่
อ๋อมันเคยมานำกันอยู่บ่ค่ะ
เคยเคยเคยมาน้ำกันอยู่แต่นานๆมันมา
เคยมานำกัน
งวดนี่ก็มี
แต่แต่แต่สิไป
หนึ่งสองสามงวดนี่
แม่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปูตัดสองทิมเอาไว้สามกับหนึ่งเน้นมักแท้ๆคือหนึ่ง
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
คือจังเจ็ดงวดเจ็ดมักเจ็ดลูกเดียวมันทัน
อ คือว่าล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์บ่
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วงวดว่าเจ็ดสามมันปูให้
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสาม
นี่ก็มักตัวมักหนึ่งแหละงวดจับหนึ่งไว้
ปูบอกเองแล้วเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ปูนปูเองแล้วงวด
ค่ะ
บ่เขียนมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เราจับคู่ปูให้เจ็ดสามพร้อม
มีพระเจ็ดสามพร้อมนี่เมื่องวดนี่มี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก
โอ
ค่ะ
เอาหนึ่งไป
้
จับคู่
หลักสิบลึกเดียว
เขียนเด้อเขียนไว้เด้อเพชรพารวยดอลล่า
ยังจะถือว่าถือโบ้เด้แต่มันว่าได้เสียงมันคนนี้มีงานนี่
ค่ะ
งานอันนี้เพิ่นแล้วไปเลย
ถ้า ถ้ามันสิหนึ่งอยู่หน้าหรืออยู่ท้ายปู
มันเป็นได้ทั้งสิบทั้งหน่วยแหละแต่ว่าปูจับว่ามันหนึ่งเนี่ยมันต้องมามัน
อ๋อ
หนึ่ง
ต้องมา
หนึ่งห้า
เป็นหลักสิบเลยเออ
ค่ะเขียน
ให้เพชรพารวยเขียนให้ค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้ากับหยัง
อ่า ตัวสำคัญคือหนึ่งศูนย์นี่ต้องระวัง
อืมปู
โอ้ยตัวเจ๊แดง
เออ
ปู
ของ
เออ
ของค่าใจอยู่เดี๋ยว
อืม
น่าระวังทำไมตัวนี้
นี้ละ
ปูคือว่าปูคือให้เลขมายากแท้
แต่ว่าจับลอตเตอรี่ให้ท่านผู้ชมแล้วมื้อ
น้อย บ่แม่นมายากหรอกมัน
เลขเลขสิบไหม
เช้าคนหนึ่ง
ฮะ
เลขสิบไหมครับ
แล้วให้หนึ่งแล้วมาเอามาใส่หนึ่งนี่แหละศูนย์นั่นแหละเดินเด่น
ยาพาดาเนาะ เพิ่นเกิดวันที่
ค่ะ
ไปเที่ยวมัน
สิบเพิ่นเลยว่าขอลอตเตอรี่
วันนี้ผู้เฒ่าศูนย์ด้วยกันก็มันนี่
อ๋อพันผู้เฒ่าศูนย์ให้กัน
เออผู้เฒ่ามันยิงดิผู้หนึ่งมันยิงผู้หนึ่งซ้าย
สิว่าเก้าศูนย์บ่ปู่
เนาะบ่เก้า
ฮะ
สิว่าเก้าศูนย์บ่
ศูนย์บ่ผู้เฒ่าศูนย์เนาะ
แล้วน้องผมบูบตีบนตีวิน
หนึ่งศูนย์เพราะว่าเพราะว่าเลขปู่เมีย
ศูนย์โลดบนเรื่องศูนย์โลด
ปูให้ตัวไหนปูว่า
หนึ่งเนาะ
อ่า
ตัวไหน
เพราะว่าเลขปู่มาหนึ่ง
ปู่ไอ้
อ่ะ
วิ่งตัวใดค่ะ บอก
ไปเลขเลขวิ่ง
วิ่งหนึ่งนี่แหล้วเนาะ
วิ่งหนึ่ง
อืม
โอ้บนหรือล่างปูนี่
หนึ่งตัวจับแบบมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลขปูนี่เลขสาม
อ๋อ
บนล่างบ่ปู
ตัวนี่
บนล่าง
เออไปได้ทั้งบนทั้งล่างนี่เลขสามตัว
วิ่งหนึ่ง
อืม เบิ่งหันว่าสิ
โอ้ตัวหนังสือ
ไล่อยู่ว่าสิจับเจ็ดอยู่ว่าเจ็ด
งามแล้ว
โอ้งาม
มันมาเกี่ยวที่หลัง
จับ
หมู่บ้าน
ครับ
คู่ จับคู่
อืมลูก
ลอตเตอรี่มา
จับคู่ปู
คน ฮะ
จับคู่ค่ะ
คือว่าเป็น
จับคู่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละเนาะที่จับไว้นี่
ครับ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
อืมอ่า
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดโทษ
หนึ่งหาที่
อืม
หนึ่งหก
หมู่บ้านลอตเตอรี่ใบหนึ่งมาหนึ่งศูนย์
หนึ่งเจ็ด
โอ้ปูโอ้
พอดี เอฟซี โทรมาเพิ่นบอกว่าอยาก
เห็นบอกว่าเขียนผิดเขียน
นี่แหละ
ได้หนึ่งศูนย์
ถูกล่ะ
อย่าลืมเลยหนึ่งศูนย์
ได้ให้เพิ่น
หนึ่งแปด
เนี่ยหนึ่ง
โอ้
อืม
สำคัญในตัวเนี่ยมันจะไม่กินอย่าไม่กิน
ได้ให้เอฟ ซี เพิ่นสั่งครีมมา
รูดหนึ่งรูดหนึ่งได้บอกปู
แล้วก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์
เออ
ตัวเด็ดหนึ่งศูนย์
อ่า
ก็บ่เด็ดละตัว
ค่ะ
บ่เด็ดละอืม
ของใจ
ค่ะ
คนใจ
ตัวที่ข้องใจ
เลขสี่กันบ่เนี่ย
เออโต
เขียนอันนั้นนั่นแน่
เขียนหยัง
มันที่ออกรัชกาลที่สิบก็ประหยัดแม่นบ่
ไอ้เลขเจ็ดอันเขียนกันไหม
เลขหยังเลขติดบ่
บอเขียนเขียนเขียนหน่อยแน่
อ๋อ
เอ
ที่หางมันบ่
อ
มันสิเป็นเลขหนึ่งบ่
มันจะเป็นเลขหนึ่ง นิดนึงเออ
มันสิเป็นเลขหนึ่ง
หนึ่งกับสามปูหนึ่งกับสองสามปูตัดสองออก
นะคะเนาะเอา
เออตัดสองเอาเอาเออเอา
ให้เหลือหนึ่ง คันสามมันสิสามได้ปู
สามบ่สามเนี่ยนะก็สิมีสามก็เอาใช้สามสามหาสามแปดเป็นที่แหละปูมักไว้ฉัน
สามห้า สามห้าสามแปด เขียนลงแน่
มักหามักแปดไปน้ำที่จิตพวกที่เอาจิตกับหนึ่งไว้นี่
เอาเอาเขียนเอา
ปูอย่างปูลมโพ
ค่ะ
สามหาสามแปด
ปูลมโพสันบ่
ว่าซั่น
เรียกก่อน
ปูหยัง
บ่มีซื้อเด้บ่ได้
บ่
นั่น
อ๋อ
มีชื่อ
บ่
เดสกาวตั้งให้แล้วปูลมโพ
เออ
อืม
บ่แม่นล่มต้นต้นถ้าล่มมันมีแล้ว
ต้นโพไง ปู ต้นโพเนาะ
เออ ปูต้นโพ
ปูต้นโพ สิบหกว่ะเขียนแล้วเนาะ
เขียนแล้ววันที่
บ่งั้น
แคปหน้าจอนะครับผมพี่น้องตัวเลขแนวทางของปู่ต้นโพนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปู่ไหมานะครับเป็นชุดบนล่างเลยนะครับผมวิ่งที่หนึ่งเป็นตัวเด่นนะครับร่องที่สามแต่ปู่จับคู่ให้ก็คือหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์พี่น้องนะครับรูดหนึ่งเลยนะครับตัวที่ปูเด่นนะครับผมส่วนสามนะครับเจแดงได้ถามเพิ่มเติมว่าถ้าสามมานี่ปูสิจับคู่ใส่ตัวใดปูบอกว่าสามห้ากับสามแปดเท่านั้นนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ